ตัดสินยังไงบ้าง
คดีนี้อะค่ะ เป็นคดี NBT ช่อง 11 15 ปีนะ <laughs> ศาลชั้นต้นก็1 ปีไม่รอลงอาญา ศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามศาลชั้นต้น แล้วก็เราก็สู้ฎีกา วันนี้ก็เป็นวันฎีกาค่ะ ก็ ไม่ว่าจะผลออกมาอย่างไรพวกเราก็น้อมรับ เพราะว่า พวกเราและทีมทนายทั้งหมดก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ก็คือแค่บอกศาลตามความเป็นจริงว่าเราทำอะไร สิ่งที่เราทำคือเราไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง เราทำเพื่อส่วนรวม เราทำเพื่อสาธารณะ เราไม่ได้รับอะไรจากการที่เราทำลงไป ก็พี่ปองก็ทำมา ก็ต่อสู้กับระบอบของคุณทักษิณนะ ก็จะ20 ปีละ คือ ถ้าเราทำเพื่อประโยชน์ตัวเราเองเนี่ย ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาคนมันจะเห็นละ มันจะเห็นธาตุแท้ของเราละ แต่ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาคนก็ได้เห็น ธาตุแท้ของเราว่าเราก็ ทำไปด้วย ความตั้งใจมุ่งมั่น คือความเชื่อของเราทำด้วยความเชื่อของเราความคิดของเรา เราจะไม่ไปเรียกร้องทุกคนว่าต้องเชื่อตามเราหรือคิดตามเรา แต่เราทำตามนี้แล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป เข็มนาฬิกาหมุนทวนกลับไม่ได้ ความคิดเราก็เช่นกัน ความตั้งใจของเราก็เช่นกัน เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น
ขออนุญาตนะคะ ถ้าเกิดว่าผลวันนี้ออกมาเป็นลบเนี่ย เราเตรียมใจ
พี่ปองเตรียม <laughs> โอ้ยพี่ปองนี่เตรียมเยอะมาก พี่ปองเนี่ยเป็นคนมีระเบียบวินัยคนหนึ่งอะนะ พี่ปองก็เตรียมสุขภาพ เตรียมตัวว่าเราเตรียมศึกษาว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างไร แล้วมันก็มีเพื่อนพี่ปองที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยนะ ก็เคยติดคุกมาพวกนี้มันก็มานั่งพร่ำให้ฟังว่าเราจะต้องอยู่อย่างไงทำอะไรบ้างปองเตรียมหมดทุกอย่างเตรียมสุขภาพ เรื่องอื่นไม่ได้เตรียม
แบบนี้ความเชื่อมั่นที่เราจะช่วยเหลือประเทศนี่ทำให้เราท้อไหมครับ
ไม่เลย ไม่เคยเลย เราก็ทำภายใต้กรอบของกฎหมาย แต่ว่าใน การทำในสิ่งที่เราทำไปเนี่ย ทุกวินาที ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน หลายๆวัน หลายๆเดือน มันก็มีบ้างที่มันแบบ มันอาจจะ ล้ำไป เรายอมรับ เรายอมรับในสิ่งนั้น
วันนี้มีประชาชนให้กำลังใจเยอะไหม
อ๋อ ก็มันต้องขอขอบคุณมากเลยนะ เต็มฟีดเลย ก็ คนก็น่ารักกับพี่ปองมากอ่ะก็
โดยส่วนตัวนี่กำลังใจดีไหมครับพี่ปอง
โอ้ยพี่กำลังใจดีมากเลย เพราะว่า พี่กินอิ่มนอนหลับมาตลอด1 สัปดาห์